สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนพี่น้องไอ้อ้นกะ เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานเนาะล้างถ้วยล้างบ่วงถูเฮือนแล้วผัดเห็นบ่าวตาถ้ำมาพี่น้องเอ้ย อ้าวถ้าไปเฮ็ดเวียกว่าคือมาแล้วว่ะเดี๋ยวไปสอบถามกันพี่น้องพอดีแหละอ้นกะสิ บ่เต้ซื้ออันปลาขอมาต้มพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีแม่จีดแน่แม่จีดก็มาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นโทรหาว่าเมื่อกี้นี่หาก็ฮอดโคเซบังไผเพิ่นว่า และบ่ฮู้ว่ามีไผแหน่มานำเพิ่นเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามีไผมานำแม่จีดเด้อพี่น้องเนาะ บ่าวตาถ้ำก็มาฮอดกี้นี่แม่จีดโทรบอกอ้นวัง30นาทีว่าแม่ฮอดครัวเซแล้วเด้อว่าเอาจะมาแท้บ่เพราะว่าอ้นบ่อยากเว้าว่าแม่จีดสิมามื้อนั้นมื้อนี้นะเพราะว่าเว้าไปแล้วบางทีเพิ่นก็บ่ได้มาไปสินะมันก็ เป็นการเว้า ไปซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวตาถ้ำมาเดี๋ยวถามเบิ่งเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาแต่ไสมาหยังเนาะคือว่าไปเฮ็ดเวียกคือได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ตาถ้ำก็มาฮอดเฮือนกี้นี่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มาซะว่าไปเฮ็ดเวียก
ไปมาก็มาทางเนี้ยไปแล้วมาแวะกินข้าวซื่อ
มาแวะกินข้าวแล้วสิไปเวียกต่อพอดีแม่จีดก็มาพี่น้องเอ้ย แบบมันเหมาะเจาะพอดีนัดกันหั้นนะ ความหมาย นี่แหละแม่จีดมากับพอดีแต่งข้าวกินเลยพี่น้องมีต้มปลาข่อ
เดี๋ยวจะแวะกินข้าวอีกแท้
ต้มปลาข่อแล้วก็กับสิไปซื้อลาบมาเติมนะพี่น้องเนาะ
ลงมาเทิงเลย
บ่
มันก็ลงมาถึงเทิง
ตาถ้ำมายันบ่พอกันกิน
มันก็ลงแล้ว
มาแต่เวียงใช่ปะ มาตัวเขาก็หอดเนาะไปลายมือ
มาแต่บ้านเอามาแต่บ้านเอามาแต่ 9 โมง
เอ้า
บาดีพี่น้องสบายดี
เมี่ยนเฮือนเมี่ยนซานไปซื้อลาบเด้อสุด50,000เด้อ ซื้อเอาลาบสุกบ่เฮ็ดเผ็ดบ่เฮ็ดขม เพิ่นน่ะไปเวียงจันทน์บ่าวตาถ้ำพี่น้องเอ้ย
ไปแต่เมื่อ
ไปตั้งแต่มื้อมหาไซบ่บ่
มหาชัย
สองเทื่อแล้วขึ้นสองเทื่อ
สองเทื่อแล้ว ขึ้นไปอีกเทื่อนี้
สองเทื่อ เป็นเทื่อที่สองเนี่ย ลงมาแล้ว เทื่อที่สองขึ้นไปลงมาแล้ว
บ่อีปันละเมื่อพุ่นละบ่
วิละนี่อยู่วิละ
ละเมื่อวิละรีวิละ อะ มีแต่รอแม่จีดมาพี่น้องแม่จีดกำลัง นี่แหละพอเพิ่นโทรหาฮอดโคเซแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยจักหน่อยก็ฮอดนี่แหละบ่เกิน10นาทีอ้นว่ะ ออกมาเบิ่งทางหลังพี่น้องอ้ายกะหน้าก็ม้าง แบบม้างหยังออกแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นเนาะมีแต่เพิ่นว่าเพิ่นสิปูกะโหลแต่เพิ่นสิปูตัวลุ่มหรือตัวเทิงก่อนยังบ่ฮู้ทีนี้แม่จีดมาอ้นก็สิให้แม่จีดเอาอันอยู่กับออโต้เอาออโต้ให้อ้นก็กับบ่เต้สิไปเลือกกะโหลเนาะพี่เนาะ กะโหลไอ้หน้าว่ากะโหลหน้า40เพิ่นว่าประมาณ4แก๊สหรือ6แก๊สนี่แหละเนาะพี่เนาะแต่ กะโหลอันปูนี่น่ะมันจะเป็นกะโหลสีขาวคือกันกับ ของอ้นล่ะคือสิ่งอ้นเลยแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผ้าติดทางเทิงนี่ยังบ่ฮู้ว่าสิเอาแบบใดแล้วอ้นหั้นสิไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งอีกก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งพอดีแหละ อยากไปกับมันไปกับบ่เต้เลือกนำกันเนาะพี่น้อง นี่สิ่งเฮาเราก็ม้างแบบออกแล้วก็เอาซุปใส่หั่นนะพี่น้องเนาะ มีต้มปลาข่อถ่าแม่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิลวกผักพี่น้อง อย่าแหละ บ่ลวก เพราะว่าไปซื้อลาบแล้ว เพราะว่าอ้นก็เมี้ยนเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินนำแน่
สี่โตเมื่อคืน
เฮ็ดกินนำแน่ ล้างอีหยัง
เราสิอ้อมฮั้วเมี้ยน เพราะว่าเป็ดเสียสี่โต
ไผสิอ้อมฮั้ว
พ่อเฒ่า
บ่ อ้อมฮั้วในไส
ทางเที่ยว ทางนั้นแหละ แบบกิน
ลาวบ่ให้เที่ยวบ่
แบบลักเมี้ยน เพราะว่ามีขี้ เขาขี้ออกขี้เข้า
มีแล้ว เอาเสียมให้ลาวนะ เออ เฉพาะมื้อเช้านี่ นี่พี่น้อง อ้นก็ถูเฮือน ถูแต่ห้องโถงกับทางย่าง ยังตัวนี้ยังบ่ทันได้ถู พอดีบ่าวตาถ้ำมาก็ โอ้ อ้นก็ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเลย ยังสาละวนนำลูก เอาลูกนอนมื้อเช้านี่ก็ได้ ลูกนอนแล้วก็มาล้างถ้วย เฮ็ดปัดกวาดเฮือนเมี้ยนเฮือนนี่เนาะพี่น้อง เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป บ่าวตาถ้ำมาก็ เออ พอดีเฮ็ดคลิปเลย น้าบ่าวถืกเป็ด เป็ดเสียสี่โตพี่น้อง โอ้ย อ้นเมื่อคืนนี้หมาเห่าแท้เห่าว่า ไก่กระตากกระตาก อ้นน่ะเว้า เจ้าลุกเบิ่งดูไอ้เต้ มันบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่า อันงูสวบมัน งูอยากสวบมันว่ะ งูสวบหยัง งูสวบหยังก็ลุกไปเบิ่ง อ้นว่า มื้อคืน อันมื้อ บ่แม่นมื้อคืน หว่างสิแจ้งนะ หว่าง 3 โมง 4 โมงนี่นะ 4 โมงปลาย โมงนี่แหละ อ้นเบิ่งโมงเนาะพี่น้องเนาะ ไก่เฮาปกติไก่เฮามันบ่ได้กระตากอีหยัง ไก่เฮาคือกระตาก ลุกเบิ่งดูว่ะ บอกผัว ผัวว่าบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังว่ะ บ่แล้วเพราะว่าเป็ดน้าบ่าวเสียสี่โตพี่น้อง อ้าโต แต่เสียดาย บ่าวตาถ้ำมานำรถคันนี้เลยพี่น้อง เพิ่นแวะกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็สิเดินทางไปเวียกต่อเนาะพี่น้องเนาะ พอดีถ่าแม่จีดพี่น้องเอ้ย ต้นนั้นแม่จีดมา โอ้โตเฮาก็นอนพี่น้อง บ่าวถ้ำพี่น้อง เพิ่นก็คิดคอยนำน้องอยู่พี่น้อง เวลาน้องมาเนาะ เพิ่นสินอนกับเมียเพิ่นห้องนี้ เนี่ย เพิ่นสินอนกับนางกุ้งห้องนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวตาถ้ำ เพิ่นมาเพิ่นบ่เข้ามาเลยห้องนี้พี่น้องเอ้ย มันคิดฮอดเพิ่นว่า เพิ่นสิมาอยู่ห้องพ่อกับแม่เนาะพี่น้องเนาะ สิมานอนห้องนี้ หากเพิ่นนอนพักผ่อน แล้วเพิ่นก็สิได้เดินทางกินข้าวกินน้ำเลยพี่น้องเอ้ย สิเดินทางไปทำงานต่อเนาะ บ่าวตาถ้ำกับพี่น้องเอ้ย อ้นกับเอ้าอยู่ซื่อๆก็โผล่บ่ตะถ้ำโผล่มาหยังวะ ซื่อๆก็กำลังเมี้ยนเฮือนเห็นน้องพี่น้องแม่จีดกับนางตุ้ยก็ เดินทางมา ฮอดครัวเซแล้วว่าเฮ็ดกินถ่าเด้อเพราะแม่ยังบ่ทันได้กินข้าวว่ะ เพิ่นว่าซี่เพิ่นโทรมา มากับนางตุ้ยเด้อพี่น้องเด้ออ้นโทรถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งว่ามานำไผวะ มากับนางตุ้ย หากเสียงรถมันก็นอนแล้วก็สัญญาณก็ขาดเนาะเวลาขี่รถเวลาเราคุยมันก็จะ บ่นะปานใดพี่น้องเวลาลมกันเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยอ้นก็เห็นแม่จีดมากะ สิเห็นนางกุ้งพี่น้อง อุ้มนางใบบุญนั่นแหละ และยิ้มมาแต่พุ่นแหละแต่ทางเข้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย คิดค่อยพี่น้องอ้นก็ได้ ยังคิดฮอดอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นจากจุมเฮาไปก็หาก็ได้เดือนปลายเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ฮอด2 เดือน หาก็ได้เดือนปลาย แต่ทำมากะ กายแล้วได้ห้องนะพี่น้องห้องที่เคยอยู่กับเมียนะ มาอยู่ห้องพี่บ่ตะทำกัน ยังคิดฮอดอยู่เนาะพี่น้องเนาะคือว่าหั่นแหละมันยัง มันจากกันไปบ่ได้ล่ำได้ลาจากไปไวโพด ที่แรกว่าสิใช้บ่ตะถ้ำไปซื้อลาบพี่น้องแนมเบิ่งตาน้องก็แดงกิกซีกอยู่ ก็เลยให้บ่เต้ไปให้เพิ่นนอนพักผ่อนจักหน่อยเพิ่นได้เดินทางอีกกินข้าวแล้ว เอาอ้นก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิลวกผักแล้วก็เฮ็ดแจ่วตื้มพี่น้องถ้าแม่จีดเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสบายดี